เฮ้ย เข้าเป้า เห็นเข้าเป้าเลย เข้ามาหากล้องดิ เอ้ยได้ได้ได้เออท่าสวยพอดีเลย
มาครับวันนี้จะตั้งใจกางเจ้า V-tarp ให้เพื่อนๆดูกัน แต่อากาศร้อนเอาเรื่องสงสัยคงได้เหงื่อ ในกระเป๋าก็จะมีกระเป๋าอีกอันหนึ่งที่เอาไว้ใส่เสา เจ้า V-tarp ใช้เสาแค่4ต้นกระเป๋าใส่เสาเลยไม่หนักเท่าไหร่ นอกนั้นก็เป็นตัวเต็นท์เลย ผมไม่ได้ใช้สมอที่เขาแถมมา กางตัวเต็นท์ออกมาก่อน กางครั้งที่2ก็ยังงงๆ ไหนหน้าไหนหลัง แต่ว่าจริงๆ หน้าหลังมันเหมือนกันนะ ใช้เวลาพักหนึ่งก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตอกสมอทุกมุมคร่าวๆไว้ก่อน เวลาเสียบเสาเต็นท์จะได้ไม่ขยับ เทคนิคนี้ผมก็ใช้กับเจ้า ogawa ด้วยเหมือนกัน ชอบเต็นท์นี้ตรงมีแค่4เสานี่แหละ เริ่มจากเสาข้างเต็นท์ก่อน ผมไปดูของ camper ชาวเกาหลี เขาก็เริ่มจากเสาตรงกลางก่อนนี่แหละ แต่ผมคิดว่าถ้าเริ่มจากข้างๆก่อนจะง่ายกว่า เพราะตอกสมอไว้รอบๆเต็นท์ เสาข้างเลยตั้งขึ้นมาได้ จากนั้นก็เสาหลักตรงกลาง เสียบเสาตรงมุมทั้งสองข้าง กางง่ายกว่าพวก TC เยอะเลย เพราะมันค่อนข้างเบา จัดทรงนิดหน่อยก็ได้แล้วเสาหลักเสาแรก มุมเมื่อกี้อาจจะไม่ชัด นี่คือเสากลางที่ผมบอก ก็คือใส่เสาแล้วพาดกับเสาข้างๆทั้งสองต้นเลย ตรงเสาของเจ้า V-tarp มันจะมีจุดแหลมอยู่นิดนึง มันก็คือตรงกลางนี่แหละฮะ เวลาใส่ต้องดูดีๆว่าตรงจุดแหลมมันอยู่ตรงกลางหรือเปล่า จริงๆถ้ากางสองคนจะง่ายกว่านี้นะ แต่กางคนเดียวก็ง่ายเหมือนกัน เสาหลักที่ผมทำมันก็จะพาดเสาข้างทั้งสองข้างเลย แล้วก็เหมือนเดิมเสียบมุมทั้งสองข้าง ขออภัยภาพเบลอไปหน่อย <laughs> เรียบร้อยได้เป็นทรงเต็นท์ละ เหลือแค่ล็อกเสา ง่ายนิดเดียวประมาณ 20 นาทีได้ เจ้า V-tarp ตรงเสาที่มันไขว้กันน่ะ เขาจะมีตัวล็อกเป็นแบบพลาสติกนะ ก็ล็อกง่ายดี แต่ไม่รู้เหมือนกันว่านานๆไปมันจะแตกหรือเปล่า ส่วนตัวล็อกตัวอื่นก็เหมือนเต็นท์ทั่วๆไปเลย เสร็จเรียบร้อยใช้เวลาประมาณ 15-30 นาที ก็ถือว่าเป็นเต็นท์ที่กางง่ายเต็นท์หนึ่งเลยนะ แต่อันดับหนึ่งผมก็ยังยกให้สปริงบาร์อยู่ดี ไอ้นั้นอะกางง่ายสุดๆ แต่ที่ชอบเต็นท์นี้คือความสูงมัน 2 เมตร 40 ไม่ต้องก้มให้ปวดหลังกันเลยทีเดียว ใช้เต็นท์ Helinox ก็เลยต้องมีเก้าอี้ Helinox ที่ผมมีเป็นแชร์วัน ไม่รู้มันจะงอกตัวอื่นออกมาอีกหรือเปล่า เรียบร้อย ขอนั่งพักหน่อยหนึ่ง ร้อนเกิน ไม่ไหว ผมมาช่วงมีนานะ โคตรร้อนเลย ยังดีที่ที่นี่มีลมพัดอยู่ตลอด ทำให้คลายร้อนไปได้บ้าง เตียงนี่ไม่ใช่ Helinox นะ สู้ราคา Helinox ไม่ไหวจริงๆ ขอเว้นไว้สักอันหนึ่ง ไฟ LED ใหม่ Claymore ผมว่ามันเท่เข้ากับเต็นท์มากเลย ก็เลยจัดมันมา แค่ดวงเดียวก็คือสว่างทั้งเต็นท์เลย เสร็จเรียบร้อย วันนี้ผมมาคืนเดียวของเลยน้อยอย่างที่เห็น อันนี้คือน้อยแล้วนะ วันนี้หลอกเพื่อนมาได้2คนมาคลายร้อนด้วยกัน ออนนิ่งเล็กๆของ V-tarp ก็พอกันแดดกันฝนได้อยู่นะ ผมว่าเจ้า V-tarp เนี่ยมันคล้ายๆพวก Shelter G Agola ของ Minimal Work อยู่เหมือนกันนะ แต่อาจจะต่างกันนิดหน่อยเรื่องความสูง หรือว่าที่เจ้า V-tarp มีออนนิ่งเล็กๆนี่แหละ ถ้าเพื่อนๆชอบทรงแนวๆนี้ก็ลองดู Helinox V-tarp เป็นตัวเลือกอีกเต็นท์ได้นะฮะ วันนี้พวกเรามากันที่นภาดูดาวแคมป์สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะฮะ
ฉีกใช่ไหม อย่างนี้
เป็นลานที่มีกิจกรรม เยอะ ผมว่าเยอะพอสมควร อย่างแรกเลยก็คือยิงธนู
อ๋อนี่เบาไป
เหมือนจะง่ายนะให้เข้าเป้าแต่จริงๆแล้ว
เก่งนะยิงหมด15 ดอกอะเชื่อผม
ยากเหมือนกันนะ
เข้าเป้าอ่ะ
วิธียิงเนี่ยไม่ยากผมว่าใครๆก็เล่นได้
ทางนี้
เด็กก็เล่นได้ ผู้หญิงก็เล่นได้
สีอันนั้นจะเป็นสี โอเค
นิ้วชี้ข้างหนึ่งกดลงไปอีกข้างหนึ่ง ดึงให้ตึง
แต่ยิงให้เข้าเป้าเนี่ย
เอาไว้ข้างแก้มดีกว่า
ยากอยู่เหมือนกัน
แล้วก็เล็งจะง่ายใช้ลูกปลายลูกดอก
ปลายลูกดอก เฮ้ย
ถ้าได้นะ
ไม่เข้าเป้าเลย
แต่ไม่เข้าเป้า
ไม่เข้าเป้าเลย
เล่นไปเรื่อยๆ เริ่มแม่น ยิงไป5 เข้าไป1 นี่คือเริ่มแม่นแล้วนะ ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเลย ใครเบื่อเบื่อมาแคมป์แล้วไม่รู้จะทำอะไร ถ้าที่ร้านไหนมีกิจกรรมแบบเนี้ย
เอายัง
ผมว่าดีเลย แนะนำเลยร้านนี้
โดน
พวกผมกว่าจะแม่น ซัดไป 50 ลูก
เฮ้ย โอ้ย
ดูผลงานหลังยิงไป 50 กว่าลูกได้ นับคะแนนแข่งกันกับเพื่อนก็สนุกดีนะ นี่มีข้าวสีเหลืองตรงกลางด้วย ไม่เสียแรง 50 ลูก ที่ผมมานี่คือเดือนมีนาเนาะ ยังพอมีน้ำให้เล่นอยู่บ้าง ไม่แน่ใจว่าพฤษภาเนี่ยจะเป็นยังไง
เยอะเลย อะไรวะ เออของ
ที่เห็นไม่มีคนนี้ก็คือเรามาวันธรรมดานะฮะ คนไม่มีเลย นอกจากยิงธนูเมื่อกี้แล้ว ที่ลานนี้ก็ยังมีเรือให้พายเล่นอีก
แล้วแต่ อยู่กลางเฟรมแล้ว
เรือนี้เขาให้พายฟรีนะ ถ้าน้ำเยอะกว่านี้น่าจะสนุก
ยืนเท่ๆหน่อยยืนเท่หน่อย
หรือจะยืนพายแบบ SUP board ก็ได้
พายเข้ามาหากล้องดิ
แต่ระวังจะตกน้ำแบบผม
เอ้ยได้ เออท่าสวยพอดี
นอกจากคนแล้วที่ร้อน น้องหมาก็ร้อนไม่ไหวเหมือนกัน เจ้า coleman หมาประจำลาน ลานดีกิจกรรมเพียบ แนะนำเลยครับ นภาดูดาวแคมป์สวนผึ้ง
เสียแรงเปล่านะ
จังหวัดราชบุรี
ไปเอามานะ
ทำไมดูมันนั่งแล้วมันไม่เห็นหัวเหอะเหมือนอ้วนเลย
นั่งคนละฝั่งไม่ได้นั่งฝั่งนั้นแสดงว่าเขานั่งฝั่งผิด
อ้วนบอกว่าฝั่งนั้นมันมีรอยที่เท้าเหยียบได้
ตกเย็นหมูกระทะกับเบียร์เหมือนเดิม เน้นง่ายๆอีกแล้ว
โอ
โดน
้
แต่วันนี้แฟนผมจะชวนเพื่อนเข้าวงการไวน์
เดี๋ยวต่อไปแบบไอ้นี่ต้องมาแน่เลย แบบ อัตโนมัติอะที่มันปุ๊บ
ง่ายไป
จะชวนทั้งทีแก้วเกิลก็ต้องมาพร้อม
ฮัลโหลจ้า ว่า จริงๆพี่บอลเขาบอกว่าเขาจะสะดวกประมาณ2 ทุ่ม อ้วนอร่อยอ่ะอ้วนยังกินได้เลย
หลังๆนี้เวลามากับเพื่อนก็จะหมูกระทะบ่อยหน่อย
ไม่อร่อยนะ
เพราะไม่ต้องเสียเวลาทำได้นั่งคุยนั่งเล่นกับเพื่อน เสพบรรยากาศไปแบบชิลๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่แคมป์หน้า See you somewhere.